สวัสดีค่ะ เราก็มารับชมความรักวุ่นๆในวัยเรียนของพวกเขากันต่อนะคะ กับซีรีส์เรื่อง A-Teen ฮามิน ฮายอนและเพื่อนของเขาก็กำลังนั่งคุยกันอยู่เกี่ยวกับการแข่งบาสเกตบอล แต่แล้วจู่ๆซีอูก็ได้เดินพรวดพราดเข้ามาด้วยความโมโห แล้วก็ถามกับฮายอนว่านี่นายเอาชื่อฉันใส่ลงไปหรอ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่เล่น เอาชื่อฉันออกเดี๋ยวนี้ แต่ฮายอนก็พยายามอธิบายว่าไม่รู้จะเอาใครใส่ลงไปแล้วจริงๆ และนายก็เป็นนักบาสเกตบอลเก่าด้วยแต่เหมือนยิ่งทำให้เขาไม่ชอบใจมากขึ้น เที่ยงมาทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่ห้องเรียน ฮายอนจึงได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เห็นรูปของโบรัมถ่ายคู่กับหนุ่มหล่อ เขาจึงได้ถามกับโบรัมว่านี่เธอชอบผู้ชายหล่อทุกคนเลยหรอ ทำไมตกหลุมรักเร็วขนาดนั้นแบบไม่ค่อยจะชอบใจโบรัมเลย นางเอกจึงได้ถามถึงฮามินและซีอู แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เมื่อทุกคนพูดถึงเรื่องทีมบาสเกตบอลก็ทำให้ฮายอนถึงกับต้องลุกหนีและไม่อยากฟัง แล้วเขาก็ได้มาซ้อมบาสเกตบอลกับฮามิน พวกเขาก็ได้นั่งพูดคุยกับเรื่องเหตุผลที่ต้องจริงจังกับการแข่งขันบาสเกตบอลขนาดนั้น ฮายอนจึงบอกว่าถ้าเราชนะเราจะได้เงินรางวัล เพราะงั้นจึงได้ใส่ชื่อของซีอูไปไง ทางด้านของซีอูเขาก็ได้มาพบครูและก็บอกว่าช่วยเอาชื่อของเขาออกด้วย เพราะเขาไม่อยากเล่นจริงๆ แต่ครูก็บอกว่าคงจะทำไม่ได้ ถ้าเอาชื่อของเขาออกจะถือว่าทีมสละสิทธิ์ทันที ทำให้เขานั้นถึงกับโกรธฮายอนมากที่ทำอะไรโดยที่ไม่บอกเขาก่อน เขาจึงได้เดินมาหาฮายอน ส่วนฮายอนนั้นเมื่อเห็นว่าซีอูกำลังเดินเข้ามาเขาก็ดีใจมาก และคิดว่าซีอูจะมาซ้อมบาสเกตบอลแล้ว แต่ซีอูก็กลับบอกว่านายต้องไปเอาชื่อฉันออกเดี๋ยวนี้ พูดแล้วเขาก็โมโหและตะคอกใส่ฮายอนไป แล้วก็ได้เดินออกมาทันที แล้วฮายอนจึงได้ตะโกนบอกกับซีอูว่านายคิดว่านายเป็นนักบาสเก่าและจะหยิ่งหรอ ใส่ชื่อลงไปเพราะคิดว่านายจะเล่นไง นึกว่าเราสนิทกัน แต่ขอร้องแค่นี้ก็ทำให้ไม่ได้ จนทำให้พวกเขาสองคนถึงกับทะเลาะกัน ซีอูก็ทำท่าจะเข้าไปต่อยฮายอน แต่ฮามินก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ แล้วครูก็ได้เข้ามาพอดี ทำให้พวกเขาแยกจากกันแล้วก็เดินออกมาทันที แล้วฮามินก็ได้ตามซีอูไป แล้วก็ได้อธิบายเรื่องทั้งหมดที่ฮายอนนั้นใส่ชื่อเขาไปในทีมบาส เพราะฮายอนเห็นว่าซีอูชอบเล่นบาสมากและไม่อยากให้เขาเลิกเล่นมัน นั่นคือเหตุผลของฮายอน ส่วนฮายอนเขาก็เศร้ามากที่พูดออกไปโดยไม่ได้คิด ตอนนี้ซีอูนั้นเขาก็เริ่มเข้าใจฮายอนขึ้นมาแล้ว แล้วหลังเลิกเรียนซีอูก็ได้มาที่ร้านเกม แล้วก็ได้เจอเข้ากับฮายอนและโบรัม โบรัมจึงได้ถามกับเขาว่า เห็นว่านายจะไม่มาที่ร้านเกม จะเล่นที่บ้านไง เขาจึงบอกว่าวันนี้พี่ชายของเขาได้แย่งเล่นเกมเลยต้องมาที่นี่ ฮายอนจึงถามว่าแล้วนายมีพี่ชายด้วยหรอ เขาจึงพยักหน้า แล้วพวกเขาก็ได้เล่นเกมกันอย่างสนุก จะว่าไปแล้วโบรัมเธอก็เป็นเซียนเกมเลยนะเนี่ย เช้าวันต่อมาซีอูก็ได้มาโรงเรียนแต่เช้าแต่ก็ไม่มีใครมาเลยเขาจึงได้มองไปนอกหน้าต่างและก็ได้เห็นนางเอกกับโบรำเขาพวกเธอมาสายจนต้องวิ่งเพื่อเข้าห้องเรียนให้ทันเขาพยายามจะเงื้อมองนางเอกแบบนี้ทุกวันซึ่งไม่ว่าจะวันไหนๆเธอก็จะมาสายเวลาเดียวกันเป๊ะคือซีอูเขาก็สนใจนางเอกมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ก็ทำได้แค่เฝ้ามองอยู่ห่างๆหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มานั่งคุยกันเรื่องการมาสายของนางเอกว่าเธอมาสายประจำทุกวันฮายอนเลยบอกว่าต้องดูตัวอย่างซีอูสิเขามาเช้าไม่เคยสายเลยสักวันนางเอกก็หันไปถามว่าจริงหรอเขาก็มองหน้านางเอกแล้วก็พยักหน้าให้กับเธอแล้วก็ได้มีหนุ่มๆนักฟุตบอลเดินผ่านมาโบรัมก็ถึงกับมองตามจนตาเยิ้มชื่นชมในความหล่อของพวกเขามันทำให้ฮายอนนั้นถึงกับไม่พอใจอีกแล้วว่าฉันยังหล่อกว่าอีกตั้งเยอะ กลับเข้าห้องเรียนมาคิมานะเธอก็กำลังนั่งดูผลสอบอยู่ฮามินก็ได้เดินเข้ามาแสดงความยินดีที่คิมานะนั้นเธอสอบได้ที่หนึ่งอีกแล้วคิมานะจึงบอกว่านายก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกันนี่ ทำให้นางเอกนั้นต้องเซ็งและแอบคิดว่าฉันคงคุยกับพวกเขาไม่รู้เรื่องเพราะผลการสอบของเธอไม่ค่อยดีเมื่อเห็นนางเอกทำหน้าเซ็งๆซีอูก็จะเข้าไปพูดกับนางเอกแต่ไม่ทันจะได้พูดฮามินก็ได้เดินเข้ามาทักทายนางเอกซะก่อนแถมยังหยอดมุกหวานจีบนางเอกอีกแล้วแล้วเขาก็ได้ถามกับนางเอกว่าเห็นว่าเธอมาโรงเรียนสายทุกวันเพราะตื่นสายให้ฉันโทรไปปลุกไหมแต่ซีอูก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะโทรไปปลุกเธอเองฮามินจึงบอกว่าเขาจะโทรไปปลุกนางเอกเองคิมฮานะก็บอกว่างั้นก็ดีนะสินางเอกจะได้มาเช้าแล้วพวกเขาก็ได้ไปกินข้าวด้วยกันเมื่อทุกคนได้ออกไปหมดแล้วซีอูก็บอกกับนางเอกว่าตอนเช้าฉันจะโทรไปหาเธอนะนางเอกก็ตอบตกลงกลับบ้านมานางเอกก็เอาแต่คิดว่าฮามินคิมฮานะและเธอช่างแตกต่างกันเหลือเกินเหมือนอยู่คนละโลกเลยหรือเธอจะเข้าไปอยู่ในโลกของพวกเขาดีและเธอก็ได้ส่งข้อความไปหาโบรัมบอกว่าจะไปเรียนพิเศษด้วย เช้าวันต่อมาซีอูก็ได้โทรไปปลุกนางเอกจริงๆวันนี้นางเอกจะมาโรงเรียนเช้าโดยมีซีอูเดินมาส่งนางเอกถึงห้องเรียนนางเอกจึงถามว่านายไม่กลับห้องเรียนหรอซีอูจึงบอกว่าเขาอยากจะอยู่ก่อนแล้วก็ได้เดินมาวาดรูปนางเอกแบบน่ารักมากๆเมื่อนางเอกเห็นว่ามันน่ารักดีเธอก็ได้เข้าไปวาดรูปเขาบ้างซีอูจึงได้ถ่ายรูปที่นางเอกวาดเอาไว้แล้วคิมฮานะก็ได้เดินเข้ามาพอดีถามว่าพวกเธอทำอะไรกันนางเอกก็บอกว่าเปล่านี่ซีอูจึงขอตัวกลับก่อนทันที เที่ยงมานางเอกเธอก็ได้หลับฟุบอยู่บนโต๊ะอีกแล้วโบรัมก็พยายามปลุกแล้วก็ถามกับนางเอกว่าเธอสนใจเข้าร่วมทีมบาสเกตบอลไหมแล้วฮามินก็ได้เดินเข้ามาหาคิมฮานะแล้วบอกกับเธอว่าช่วยบอกครูที่สอนพิเศษให้หน่อยว่าวันนี้เขาไม่สบายไปเรียนไม่ได้จริงๆคิมฮานะจึงบอกว่าฉันก็ไม่ไปเหมือนกันพ่อกับแม่จะพาไปกินเลี้ยงนางเอกก็มองพวกเขาอย่างน่าเศร้าๆอีกแล้ว ส่วนทางด้านของซีอูและฮายอนนั้นก็นั่งคุยกันเรื่องทีมบาสเกตบอลฮายอนก็คะยั้นคะยอให้เขาลงเล่นบาสให้ได้แต่ซีอูก็ยังปฏิเสธบอกว่าฉันไม่อยากร่วมทีมทำยังไงก็ไม่อยากจะเล่นฮายอนจึงพูดว่างั้นก็มีแต่ฉันโบรามและก็นางเอกสินะเมื่อได้ยินว่ามีนางเอกด้วยเขาก็เริ่มสนใจขึ้นมาแล้ว แล้ววันต่อมาซีอูก็ได้ยืนรอนางเอกอยู่หน้าโรงเรียน ดูแล้วเขาน่ารักมากๆเลย เมื่อนางเอกมาถึงเธอก็ได้ถามว่าทำไมต้องรอด้วย แต่เขาก็ยิ้มและก็บอกว่าก็อยากรอเธอนี่ จนทำให้ซีอูนั้นต้องเข้าโรงเรียนสายไปด้วย นางเอกก็ขอโทษที่ทำให้เขาต้องมาสาย ทีหลังไม่ต้องรอเธอแล้ว ซีอูจึงถามเรื่องที่นางเอกจะเข้าร่วมทีมบาสเกตบอล นางเอกก็บอกว่าเธอจะไปเป็นผู้จัดการทีม แต่เห็นว่านายไม่อยากจะเข้าทำไมหรอ เขาก็ได้แต่ยืนนิ่งแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไร พักเที่ยงมาโบรัมและคิมฮานะก็ได้มาทานข้าวด้วยกัน และก็ได้มีหนุ่มหล่อเข้ามาถามหานางเอก และอยากจะได้เบอร์ของนางเอก เพราะเขานั้นสนใจในตัวของนางเอกเอามากๆ จนโบรัมต้องถอนหายใจออกมาว่าต้องเป็นแม่สื่ออีกนานไหมเนี่ย ทำให้คิมฮานะถึงกับยิ้มออกมา หลังจากทานข้าวเสร็จคิมฮานะก็ได้มานั่งอ่านหนังสือในห้องเรียน แล้วก็ได้ดูรูปที่นางเอกกับโบรัมไปเรียนพิเศษ แล้วก็ได้ไปเที่ยวกันอย่างมีความสุข มันทำให้เธอเริ่มน้อยใจ ที่ไม่เคยมีเธอไปเลย แล้วนางเอกก็ได้เดินเข้ามาเอาขนมมาให้ แล้วก็ถามกับคิมฮานาว่าเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะมันยากมากไหม เธออยากสอบเหมือนกัน คิมฮานะจึงบอกกับนางเอกว่าเธอทำได้อยู่แล้ว แต่ต้องตั้งใจเรียนนะ นางเอกจึงบอกว่าเธอจะไปเรียนพิเศษที่เดียวกับโบรัม มันทำให้คิมฮานะถึงกับหน้าเปลี่ยนสีไปทันที ว่าทุกคนต่างก็ทิ้งเธอไปกันหมด พวกเขาอยู่กันสองคนแต่ฉันกลับอยู่คนเดียว แล้วเย็นวันนั้นซีอูกำลังถูพื้นอยู่ ฮายอนก็ได้เข้ามาแล้วก็ถามว่าเขาอยากรู้ว่านายเปลี่ยนใจมาร่วมทีมเราใช่ไหม แต่คิมฮานะก็ได้เข้ามาถามว่าเห็นนางเอกกับโบรัมไหม ฮายอนจึงบอกว่าพวกเธอไปเรียนพิเศษกันแล้ว คิมฮานะจึงได้ส่งข้อความไปบอกว่าฉันจะตามพวกเธอไปช้อปปิ้งด้วย แต่โบรัมก็บอกว่าวันนี้คงจะไปช้อปปิ้งไม่ได้แล้วต้องมาเรียนพิเศษ และก็ได้บอกกับคิมฮานะว่าพรุ่งนี้เราจะไปดูหนังกันนะ ระหว่างที่คิมฮานะกำลังเดินออกมา ฮายอนก็ได้วิ่งตามมาแล้วก็ถามว่าวันนี้พวกเธอจะไปไหนกันไหม คิมฮานะก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไปดูหนังกัน แต่เขาก็ดันพูดขึ้นมาว่าเมื่อวานโบรัมกับนางเอกก็ไปดูกันแล้วนี่ จะดูอีกหรอ นั่นมันทำให้คิมฮานะก็น้อยใจนางเอกขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็คิดว่านี่ตกลงฉันเป็นส่วนเกินใช่ไหม เช้าวันต่อมาโบรัมก็ได้กินข้าวกับที่บ้าน แม่ก็คอยเอาอกเอาใจแต่พี่สาวคนโตและน้องชายของเธอ จนไม่สนใจเธอเลย นั่นมันทำให้โบรัมถึงกับน้อยใจที่เธออยู่ระหว่างกลางของพวกเขาตลอดเลย ลูกคนกลางไม่ดีเลยจริงๆ เลยต้องรีบออกจากบ้านมาทันที ส่วนนางเอกกับคิมฮานะก็ได้นั่งคุยกัน นางเอกก็ได้ถามเรื่องนั้นว่าจะไปเที่ยวกัน แต่คิมฮานะก็บอกว่าวันนี้เธอมีนัดแล้ว โบรัมจึงบอกว่าแต่วันนี้จะไปดูหนังกับเธอนะ คิมฮานะก็ได้ทำหน้าเศร้าแล้วก็คิดถึงคำพูดของฮายอนเมื่อวาน เมื่อเห็นคิมฮานะทำหน้าเศร้าโบรัมก็แซวว่าหรือเธอมีนัดกับผู้ชายหรอ บอกมา แล้วก็ขำแต่คิมฮานะนั้นดูเหมือนจะไม่ขำด้วย แล้วเย็นวันนั้นระหว่างที่โบรัมเดินกลับบ้านก็ได้เห็นคิมฮานะกับฮามินที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่สนามเด็กเล่น เธอจึงได้แอบถ่ายรูปพวกเขา แล้วก็ได้เอาไปอวดนางเอกที่โรงเรียน บอกว่าสองคนนี้กำลังออกเดทกัน นั่นมันทำให้นางเอกก็ถึงกับไม่ค่อยพอใจ คิมฮานะก็ได้เดินเข้ามา นางเอกจึงถามว่าเหตุผลที่เธอไม่ยอมไปดูหนังเพราะมีนัดกับฮามินใช่ไหม คิมฮานะจึงถามว่าคิดว่าฉันจะโกหกหรอ นางเอกก็บอกว่าไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย เมื่อเห็นว่านางเอกและคิมฮานะเริ่มจะคุยกันด้วยอารมณ์โมโห โบรัมจึงได้บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูหนังกันพรุ่งนี้นะ แต่คิมฮานะก็บอกว่าเห็นนางเอกและโบรัมสนิทกันนี่ เรียนพิเศษก็ที่เดียวกันด้วย ท่าทางสนุกดีนะ เธอพูดแบบอารมณ์น้อยใจทำให้นางเอกถึงกับของขึ้นแล้วก็บอกว่า ฉันถามเธอเรื่องฮามินก่อนนะ ทำไมไม่ยอมบอก จนทำให้ทั้งสองเถียงกัน นางเอกจึงบอกว่าให้คิมฮานะบอกมาตรงๆจะได้หายข้องใจ คิมฮานะจึงบอกว่างั้นนางเอกก็บอกมาได้แล้วว่าชอบฮามินใช่ไหม แล้วฮามินก็ได้เดินเข้ามาพอดี บอกว่ารองผอ.เรียกพบฮานะ นางเอกก็บอกว่าแล้วฮานะไหนล่ะ ฉันก็ชื่อฮานะเหมือนกัน แล้วพวกเธอก็ได้เข้าไปพบรองผอ.ด้วยกัน ซึ่งลึกๆแล้วนางเอกก็เป็นห่วงคิมฮานะอยู่ หลังเลิกเรียนโบรัมก็ได้ไปที่ร้านเกม แต่แม่ก็ไม่ยอมให้เงินเธอและบอกให้เธอกลับบ้านได้แล้วฮายอนก็ได้ยินเขาเลยเติมเงินให้กับโบรัมเธอดีใจมาก แต่พอเข้ามาในร้านเกมก็ได้เจอเข้ากับน้องชายตัวดีที่นั่งเล่นเกมอยู่ แต่แม่ก็ยังให้เงินมาเล่นเกมซะด้วย โบรัมก็ถึงกับน้อยใจแม่มากๆ วันต่อมานางเอกกับคิมฮานะก็ยังทำท่าทางเฉยเมยต่อกัน โบรัมชวนไปกินข้าวนางเอกก็บอกว่าไม่หิว ส่วนคิมฮานะก็บอกว่าเธอไดเอทอยู่ แล้วก็ยังเถียงกันอยู่อีกแบบไม่ยอมเข้าใจกันสักที เมื่อสองคนเถียงกันไปมาทำให้โบรัมถึงกับร้องไห้ ว่าเห็นใจเธอบ้างได้ไหม เธออยู่ตรงกลางตลอด ทะเลาะกันอยู่ได้โดยไม่สนใจฉันเลย พูดไปก็ร้องไห้เสียใจ จนทำให้นางเอกและคิมฮานะต้องเข้ามาปลอบใจ และก็บอกว่าจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วหยุดร้องนะ แล้วพวกเธอก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาเชียร์ซีอูและฮายอนแข่งบาสเกตบอลกัน เขาดูเท่มากและแถมยังเล่นได้ดีมากๆด้วย ซึ่งเขาก็เปลี่ยนใจลงแข่งแล้ว นางเอกก็บอกกับซีอูว่าถ้านายแข่งรอบชิง ฉันจะมาเชียร์นะ ทำให้เขาถึงกับเขินเลย น่ารักจริงๆ แล้วบ่ายวันนั้นโบรัมก็ได้มาแข่งเกมเช่นเดียวกัน เธอเล่นเก่งมากทำให้เธอสามารถเอาชนะและสามารถคว้าเงินรางวัลมาได้ ระหว่างนั้นนางเอกก็ได้ยืนให้กำลังใจโดยมีสองหนุ่มฮามินและซีอูยืนอยู่ข้างๆ โบรัมนั้นเธอก็ดีใจมากและในขณะที่โบรัมยืนดีใจอยู่กับฮายอนนั้น ก็ได้มีรุ่นพี่เดินเข้ามาทำความรู้จักกับเธอ แถมยังเอามือลูบหัวของเธอซะด้วย โบรัมก็ถึงกับเขินหนักมาก ส่วนฮายอนก็ยืนมองแบบไม่ชอบใจ แล้วพวกเขาก็ได้ไปซื้อขนมกัน ฮายอนจึงได้ถามกับโบรัมว่า เธอชอบพี่คนหล่อนั้นหรอ โบรัมก็บอกว่าใช่ฉันชอบเขาหล่อดี ฮายอนก็ถึงกับทำหน้าเซ็งๆ แล้วพี่ชายพนักงานในร้านก็บอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร น้องของเขาไม่ค่อยพูดเลย โบรัมจึงถามว่าเขาคือพี่ชายของฮามินใช่ไหม แต่เขาก็บอกว่าเขาคือพี่ชายของซีอูต่างหาก ทุกคนต่างก็มองหน้ากัน แล้วพวกเขาก็ได้มาให้กำลังใจซีอูเขาตั้งใจมาก แต่ก็แพ้ซะงั้นนางเอกก็เข้ามาให้กำลังใจว่าแพ้ก็ไม่เป็นไรสักหน่อย แล้วทุกคนก็บอกว่าหิวแล้ว โบรัมก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงเอง แต่ฮามินก็เดินเข้ามาจับมือนางเอกแล้วก็บอกว่าไปเดทด้วยกันไหม จนซีอุนถึงกับต้องมาตีมือเขา แล้วก็บอกว่าทำไมต้องไปเดทกับนายด้วย แบบท่าทางไม่พอใจ เราทั้งคู่ก็ได้ยืนมองหน้ากันแบบไม่ค่อยจะชอบใจกันสักเท่าไหร่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 6-10 ก็อย่าลืมมาติดตามเอาใจช่วยในความรักของพวกเขากันต่อใน EP ต่อๆไปนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ